สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องที่ ศรัทธาทุกท่านนะครับ การที่ พวกเราได้ใช้ชีวิตอยู่ ในช่วงเวลาของ การเป็นเบาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้เรียนรู้ศาสนา เราถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่โชคดี เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ กอบโกย คุณงามความดีหรือ เก็บไว้เป็นเสบียง ในการที่เราจะ ได้ใช้ โอกาสเหล่านั้น เมื่อเราประสบกับบททดสอบของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายังอยู่ในเรื่องราวของหะดีษ ของท่านอิหม่ามนะวะวี นะครับในหะดีษที่8ที่เราได้คุยกัน ซึ่งตัวบทของหะดีษ ที่รายงานจากท่านอิบนุอุมัรนะครับ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สอนท่านอุมัร นะครับว่าอุมิรตุอันอุกอติลันนาซี อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ต่อสู้กับผู้คน ได้ ทำสงครามกับผู้คน นะครับ เพื่อให้คำที่มีบทบาทที่สุดในชีวิตของพวกเราก็คือการ กล่าวชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเราได้เข้าใจว่าบทบาทของการเป็นมุสลิม หรือการที่คนหนึ่งคนใดจะยอมรับใน การสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยอมรับเหล่านั้นจะต้อง เป็นการยอมรับที่ยอมยืนยันแล้วก็ ปฏิญาณตนเองว่าเราจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หรืออิบาดะห์ที่เราจะให้ความยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ มีพระเจ้าแค่เพียงองค์เดียวเท่านั้นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราก็ยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือผู้ที่อัลลอฮ์ส่งมา ให้มาเป็นแบบอย่างกับพวกเรา ในการดำเนินชีวิต และหน้าที่ของพวกเราเมื่ออยู่บนดุนยา ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์หรือสุขก็ตาม เราก็ต้องยืนหยัดอยู่กับอิบาดะห์ที่เราเรียกว่าการละหมาด5เวลา และเมื่อเรามีทรัพย์สินพอที่จะสามารถนำไปใช้จ่าย เพื่อหนทางของอัลลอฮ์ก็คือการจ่ายซะกาต หน้าที่เราก็ต้องจ่ายซะกาต และนั่นแหละครับ คนที่ทำหรือบทบาทของชีวิตของคนเหล่านั้นมีอยู่แค่นี้แล้วเนี่ยนะครับ กล่าวชาดะห์ แล้วก็เห็นว่าเขาละหมาดเห็นว่าเขาจ่ายซะกาต แน่นอนว่า เขาจะได้รับการปกป้องจากพี่น้องมุสลิม ในการที่ เราจะไม่ไป ทำร้ายพวกเขานะครับหรือทำอันตรายให้กับพวกเขาเพราะนั่นคือหน้าที่ ของผู้ที่เป็นมุสลิม ฉะนั้น นะครับ การที่เรานะครับหรือที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกสอนกับพวกเราว่า หน้าที่ของ การเป็นมุสลิมที่ดี นะครับนั่นก็คือลาตุมฟิกูอาลามันอินดารอซูลิลลาฮิฮัตตายัมฟัดดู นะครับ ฉะนั้นการที่เราจะ ทำหน้าที่ในการเป็นมุสลิม ที่ดี หรือเรารู้ว่าเมื่อเราได้เข้ามาสู่หลักการของศาสนาแล้วเมื่อไหร่ หน้าที่เราก็คือหนึ่ง จะต้องกล่าวชะฮาดะห์ที่เราเรียกว่าการปฏิญาณตน ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าแล้วก็เป็นผู้ที่ควรแก่การที่จะเคารพภักดี และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เป็น แบบอย่างที่ดีในการที่ เราจะต้องเดินตามในรูปแบบของที่เรียกว่าปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเราจึงเห็นว่าหะดีษบทนี้ นะสอนอะไรกับพวกเรา อันที่หนึ่งสอนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนบีกับเรามีสถานะเท่าเทียมกันก็คือท่านนบีก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างมา เราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาเพียงแต่ว่า เรากับท่านนบีถูกสร้างมา ให้อยู่บนโลกใบนี้ ในรูปแบบที่เราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ที่เราเรียกว่ามะมูรุน เราเองจะต้อง ยืนอยู่บนคำสั่งที่อัลลอฮ์สั่งกับพวกเราเพราะเรายอมรับในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาก็คือนะครับหะดีษบทนี้ได้พูดถึงเรื่องของอะไรครับของ การที่ เรา นะครับ จะต้องทำหน้าที่ในการ รุกเข้าไปในการเผยแผ่อิสลาม แปลว่า เราจะไม่ตั้งป้อมเพื่อเผยแผ่อิสลามใครมาแล้วเราก็เผยแผ่ ใครเดินมาหาเราแล้วเราก็บอกกล่าวแต่หน้าที่ของพวกเราก็คือเราจะต้องเดินเข้าไปหาคนเหล่านี้ ที่เขายังไม่เข้าใจอันอิสลาม หรือที่เขายังไม่รับรู้เรื่องราวของอันอิสลาม นะเพราะการที่เราเดินไปหา การที่เราออกทำหน้าที่ในการเผยแผ่อิสลามให้กับผู้คน นะครับนั่นถือว่าเรากำลังเดิน ตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูก สั่งใช้มาเช่นเดียวกันผ่านใครครับผ่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้น หน้าที่ของพวกเรา เราจึงเห็นนะครับว่า คำว่าการต่อสู้ ที่เราเรียกกันว่าญิฮาดการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ถือว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์แน่นอนในหลักการของศาสนานะครับ ถือว่าทุกคนต้องรับผิดชอบในการที่จะ ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบางครั้งญิฮาดก็เป็นฟัรดูกิฟายะห์ แต่บางครั้งการต่อสู้ ในหนทางของอัลลอฮ์ก็เป็นฟัรดูอีนนะครับในบางกรณีในบางสถานการณ์ นะครับฉะนั้นคำว่าฟัรดูอีนก็คือนะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราบอกว่าวะมากานะลิลมุมินีนะ วะมากานัลมุมินูนะลิยัมฟิรู กาฟะตันฟะลาลานะฟะรมินกุลลิฟิรกะตินมินฮุมตออิฟะตุน ลิยะตะฟักกะฮู การเรียนรู้ศาสนา นั้นเป็นหน้าที่ของพวกเรา นะครับที่จะต้องมีคนกลุ่มหนึ่งอาสา ในการที่จะไปศึกษาอันอิสลาม ไปเรียนรู้อันอิสลาม นะครับในหมู่บ้านของเราถ้าในหมู่บ้านของเราไม่มีใครที่ รู้เรื่องราวของศาสนาเลยหน้าที่ของเราก็คือจะต้องหาตัวแทนหนึ่งคน ให้เขาไปเรียนรู้เรื่องของการจ่ายซะกาตให้เขาไปเรียนรู้เรื่องของการ ทำฮัจญ์ให้เขาไปเรียนรู้เรื่องของการสอนอัลกุรอานการอ่านอัลกุรอานนะครับ หน้าที่ของพวกเราก็คือจะต้องหาคนที่จะไปเรียนรู้ ฉะนั้นการเรียนรู้เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำหน้าที่ นะครับในเรื่องของ ฟัรดูต่างๆที่เกิดขึ้นหมู่บ้านเราถ้าไม่มีใครเรียนรู้ศาสนาเราจะต้อง นำมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเรารู้ศาสนา เราก็ต้องหาคนที่เขามีแวว ที่จะศึกษาอัลอิสลาม ที่จะเรียกว่าแววของโต๊ะครูแววของผู้รู้เราก็ รวบรวมสตุ้งสตางค์กันแล้วก็ส่งคนเหล่านี้ไปศึกษาอัลอิสลาม ในหมู่บ้านเราเวลาเจ็บป่วยเวลามีหมอหรือใครป่วยไข้ไม่สามารถที่จะหาคนมารักษาได้เราก็ต้องหาความรู้เหล่านี้นะครับให้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราที่กับการดูว่าลูกเต้าเหล่าใครที่เขาสนใจในเรื่องของการแพทย์การศึกการรักษาเยียวยา หมู่บ้านเรานะครับไม่มีความรู้เรื่องของการทำมาหากิน เลยนะครับไม่มีคนปลูกข้าวไม่มีคนปลูกผลไม้ เราก็จะต้องหาคนคนหนึ่งที่จะรับผิดชอบในการที่จะทำให้เศรษฐกิจในหมู่บ้านเราสามารถขับเคลื่อนไปได้ทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นั่นคือฟัรดูที่ เราจะต้องหาจะต้อง เรียนรู้ในหลักการของศาสนาฉะนั้นนะครับหะดีษบทนี้จึงบอกว่าการที่ผู้คนจะมีความเชื่อ ทุกคนจะต้องมีความเชื่อจะต้อง ได้รับข้อมูล นะครับในเรื่องของอะกีดะห์ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การ เคารพภักดีนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นไม่พอเพียงที่เราจะบอกว่าอันนัลลอฮ์มะบูดุนบิฮักกิน นะว่าใครจะเคารพสิ่งไหนก็ได้ ใครจะปฏิบัติอะไรก็ได้แต่หน้าที่เราก็คือ เราควรจะเลือก ผู้ที่เราควรจะเคารพภักดีนั้นเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในคุณลักษณะ ของการเป็นพระเจ้านะครับ นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเรียกร้องและก็ชวนชวน หลังจากที่เราเข้าใจเรื่องราวของการกล่าวชะฮาดะห์เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็คือ การที่เราจะต้อง รู้เรื่องราวของอิกอมะอัสศอละห์แปลว่า ให้ทุกคนได้รู้ถึง ขอบเขตของการละหมาด เพราะการละหมาด ถือว่าอะไรครับถือว่าเป็นเสาของศาสนา นะครับคนที่จะ เชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ได้ละหมาด มันก็คือสิ่งที่อิสลามของคนคนนั้นยังไม่สมบูรณ์ฉะนั้น การที่คนคนหนึ่งละหมาดนะครับคนคนหนึ่ง อาซาน นั่นคือหน้าที่ของ บ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหมู่บ้านเหล่านั้นในตำบลเหล่านั้นในการเป็นมุสลิมของคนกลุ่มนั้น ทั้งหมดเราจึงเห็นว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยู่ในหะดีษได้พูดถึงเรื่องของ เหตุที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถ ออกจากการเป็นมุสลิมได้ และสามารถที่จะ ดูแล หรือ ปราบปรามนะครับของคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลอิสลามได้นั้นตราบใดก็ตามที่เขา ไม่ยอมรับในอัลอิสลาม มันก็มีสาเหตุของมันนะครับมันก็มี ขอบเขตของมันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การ คิดบัญชีของอัลลอฮฺหรือการสอบสวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อปวงบ่าวของพระองค์ ในวันไหนครับในวันกิยามะห์ นะครับ เป็นหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแน่นอนหน้าที่ของท่านนบีก็คือการบาลากแปลว่า เอาข่าวดีที่อัลลอฮ์บอกมาแจ้งกับพวกเรา แล้วก็ย้ำเตือนพวกเรานะครับในสิ่งที่ ผินหลังให้กับข่าวดีเหล่านี้นะครับหน้าที่ของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหน้าที่ แค่นี้จริงๆฉะนั้นหน้าที่ของท่านรอซูลุลลอฮ์คืออัลบาลาก ส่วนใครทำแบบไหน นะครับหรือ ชีวิตของเขาเลือกทางเดินแบบไหนแน่นอนครับการสอบสวนเป็นหน้าที่ของ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นเวลาเราทำหน้าที่ของพวกเรา บนลุนดุนยาเหล่านี้ ไม่ว่าเราจะบอกลูกเราบอกภรรยาเรา บอก ผู้คนที่อยู่ในหลักการของศาสนาเนี่ย แน่นอนครับผลของมันก็คือจะมีคนที่ ยอมรับ ในความคิดเห็นของเรา ยอมรับในการเผยแผ่ของเรายอมรับในการตักเตือนของเรากับอีกคนหนึ่งก็คือ ฟังแล้วก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราบอกเขาเตือนเขา นะครับฉะนั้น หน้าที่เราท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกกับพวกเราว่าลัสตะอะลัยฮิมบิมุซัยติร หน้าที่เราก็คือเมื่อบอกแล้ว สอนแล้วตักเตือนแล้ว เขาผินหลังให้เราเขา ปฏิเสธในคำสอนของพวกเราเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ นะครับอิลลามันตะวัลลาวะกะฟัรนะ ฉะนั้น มุสลิมเมื่อทำหน้าที่ของพวกเราเรียบร้อยแล้ว ในการบอกในการเตือน ในการให้ความเข้าใจ สิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะสอบสวนฉะนั้นฟะลาตะซัน เราอย่าได้เสียใจ ถ้าเรามีบทบาทในการ เตือนผู้คนนะครับ เมื่อเขา ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราตักเตือน เพราะนั่นคือเหตุหนึ่ง นั่นคือประการหนึ่งที่เราจะพบว่าในทุกยุคทุกสมัยก็จะมีคนที่หนึ่งยอมรับเรา กับการตักเตือนของเราเหมือนกับที่ยอมรับท่านนบี ไม่ว่าจะเป็นนบีท่านไหนก็ตามนะครับที่บางคนก็ฟังการตักเตือนกับบางคนที่ผินหลังให้ ฉะนั้น หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องบอกเขาในสิ่งที่มันเป็นความจริง นะครับสิ่งที่เรานำไปบอกเขาจะต้องเป็นเรื่องราวที่มันถูกต้องตามหลักการของศาสนา และเราจะรู้ได้ไงว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนั่นก็ผ่านกระบวนการเรียนรู้ เราต้องเรียนศาสนา เราต้องเข้าใจศาสนาก่อนนะครับแล้วเราถึงจะไปเตือนเขา ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตือนก็คือจะต้องเป็นสิ่งที่เรามั่นใจว่า สิ่งนั้นมันถูกต้องตามหลักการของศาสนาประการต่อมาก็คือทุกครั้งที่เราตักเตือนใครก็ตาม เราจะต้องตักเตือนโดยวัชิลละแปลว่าด้วยความอิคลาสบริสุทธิ์ใจ นะครับ นั่นถ้าเราทำสองสิ่งนี้ได้เมื่อไหร่เราจะไม่เสียใจกับใครก็ตามที่เราเตือนแล้ว เขาจะฟังเราเขาจะไม่ฟังเราเราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ ของเรานะครับ ฉะนั้น เขาจะฟังเราหรือไม่ฟังเราเป็นหน้าที่ของใครครับเป็นหน้าที่ของเขาละ ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับเหมือนกับที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในยุคของท่านนบีมูซา นะครับที่ให้เป็นบทเรียน กับพวกเราว่านบีมูซาเมื่อไปเตือนฟิรเอาน์ นะครับหรือวันที่ท่านนบีมูซา ได้เผชิญหน้ากับกลุ่มไสยศาสตร์มายากลนะครับที่ฟิรเอาน์ได้รวบรวมมา ในเมืองอียิปต์นะครับเหล่านี้เราก็จะเห็น ว่า ทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องราวการท้าทายเกิดขึ้น ถ้าเราอยู่ยืนอยู่บนความเป็นจริงถึงแม้ว่าบางครั้ง มันอาจจะมีความประมาท ในสิ่งที่เราเจอข้างหน้านะครับว่าอาจจะได้รับอันตรายหรือ สิ่งที่เรายืนอยู่นั้นมันเป็นแค่เพียงส่วนน้อยของสังคมกับอีกส่วนหนึ่งเขาทำในสิ่งที่มันคัดค้านต่อหลักการศาสนา บางครั้งมันก็อาจจะเกิดความประมาทในชีวิตของพวกเรา ดังที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีมูซานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะเอาญะซะฟีนัฟซิฮิ คีฟะตัมมูซา นะ พอเวลาไปเจอเหตุการณ์คับขันเมื่อไหร่ แน่นอนบางทีด้วยความที่เรา มีเนียดที่ดี มีคำสอนที่ถูกต้องบางทีเราก็อาจจะรู้สึกถึงความกลัวได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น ความกลัวเหล่านี้นะครับมันก็จะถูกลบล้าง ไปจากความรู้สึกของพวกเรา ถ้าพวกเราได้ยืนหยัดอยู่กับอะไรครับกับคำสอนของอัลอิสลาม กับคำกล่าวของ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำมาแน่นอน มันก็จะทำให้ชีวิตของพวกเราเป็นชีวิตที่ สามารถยืนหยัด นะครับและเราเองก็จะทำหน้าที่เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำหน้าที่ ก็คือเรียกร้องผู้คน <coughs> ให้มา รู้จักอัลอิสลามด้วยกับการรับชะฮาดะห์นะครับ ที่เรียกว่าการปฏิญาณตน หน้าที่เราอันที่สองก็คือทำยังไงให้ผู้คนได้ทำการละหมาด บนโลกใบนี้ นี่คือหน้าที่หลักของเราหนึ่งให้ยอมรับความเป็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ด้วยการกล่าวชะฮาดะห์ หน้าที่ต่อมาก็คือทำให้ผู้คนได้ละหมาด อย่างน้อยวันกับคืนหนึ่งห้าเวลา หน้าที่ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือการดูแลสังคม ด้วยกับการจ่ายซะกาต ถ้าทั้งหมด มันเกิดขึ้นในสังคมของมุสลิม เราก็เชื่อว่านั่นคือเป้าหมายของการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา และส่งผู้รู้มาบนโลกใบนี้ ฉะนั้นถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้น มันก็ทำให้อิสลามได้สวยงามสวยงามตามคำสอนสวยงามตามภาคปฏิบัติและมุสลิม ถามว่า ถ้าชีวิตของเรามี3ข้อนี้เมื่อไหร่นะครับนั่นแหละครับความสุขมันก็จะเกิดขึ้น ในสังคมมุสลิมนั้นๆเช่นเดียวกันครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์